แมตช์นี้มีความสำคัญมาก ที่สุดเลยค่ะ แป้งก็อยู่สนามนั้นมาแล้วตอนซีเกมนะคะ อย่างที่ทราบกันนะ สนามมีดิงก็ เป็นเกมที่ทุกคนอยากชมทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติเวียดนาม แป้งและนักกีฬาและก็มาโน่ทุกคนก็มีความตั้งใจจริงที่จะทำถ้วยนี้ให้อยู่กับเราให้ได้มากที่สุด ในฐานะผู้จัดการทีมนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ พลังจากผู้เล่นคนที่ 12 ตัวไม่ถึงแต่พลังใจถึงนะคะ วันที่ 13 เป็นงานที่หนักแน่นอน ทุกคนทราบอยู่แล้วว่าการเยือนเวียดนามนี้เป็นงานที่หนักแน่นอน ขอให้น้องทุกคนที่ลงไปมีกำลังใจที่หนักแน่นและคิดว่าตัวเองเป็นผู้แทนของคนไทยทั้งชาติที่จะเฝ้าดูพวกเราเล่นอยู่
เกมต่อเกมแต่แน่นอนนะจุดหมาย คือแชมป์